สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมา พูดถึง PHP กับการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ซึ่ง การตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ก็จะมี ที่นิยมใช้ กันส่วนมากก็คือ if else นะครับ เพราะว่าสามารถตรวจสอบได้หลายเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กรณีที่ต้องการ ตรวจสอบเงื่อนไขเดียวแล้ว ให้โค้ดเป็นสัดส่วนนะครับ ก็จะใช้ switch case นะครับ ในตัวอย่าง ที่ผม ได้เตรียมไว้นะครับ ก็คือการ ส่งค่า ผ่าน ยู อาร์ แอล นะครับ ซึ่งก็คือ รับค่าเป็น get นะครับ ในที่นี้จะมีอยู่ สาม action ด้วยกันนะครับ คือ save edit แล้วก็ delete เมื่อเรากด save นะครับ ก็จะมีการเรียก Function save แล้วก็แสดงข้อความใน Function ออกมานะครับ ตัวแปรที่ส่งไปก็คือ action นะครับ get action ซึ่งมี สาม action ด้วยกันนะครับ ดูในส่วนของโค้ด ผมสร้างตัวแปร action รับค่า get นะครับ ซึ่งถ้าไม่มีการกำหนด action ไว้ก็จะให้เป็นค่าว่าง คำสั่งในการ ตรวจสอบก็คือใช้ if นะครับ ขึ้นต้นด้วย if action เท่ากับ save ก็จะมีการเรียก Function save ก็จะมีการแสดงข้อมูล save data ออกมานะครับ เมื่อกด edit นะครับ ก็จะส่ง action เท่ากับ edit เมื่อรับค่า action มาแล้วนะครับ ก็ตรวจสอบ กรณีที่ไม่เท่ากับ save นะครับ ก็จะมาเงื่อนไขที่สองนะครับ ก็คือ action เท่ากับ edit นะครับ เมื่อเป็นจริงก็จะเรียก Function edit นะครับ ข้อความก็จะแสดงออกมานะครับ ว่า edit data ส่วน action ที่สามนะครับ เมื่อผ่าน การตรวจสอบ save edit นะครับ ก็จะผ่านมาถึง เงื่อนไขที่สาม ก็คือ action เท่ากับ delete นะครับ เมื่อตรงกับ delete ก็จะเรียก Function ที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็คือ delete ก็จะแสดงข้อความ delete data ออกมานะครับ ในส่วนของ switch case นะครับ switch case นั้นเราจะ ไม่ต้องเขียนตรวจสอบ action ทุกบรรทัดเหมือน if else นะครับ เราก็ขึ้น ด้วย Function switch Action ข้างในนี้ก็จะประกอบด้วยเคสที่เราต้องการตรวจสอบนะครับ คือ save นะครับ ก็ให้เรียก Function save จากนั้นก็ break นะครับ ต่อมาก็คือ case edit นะครับ case edit ก็จะเรียก Function edit แล้วก็ break เคสที่สามนะครับ case delete กำหนดให้เรียก Function delete แต่ถ้า ไม่ตรงกับเงื่อนไขใดเลยนะครับ ก็คือ else อันสุดท้ายนี้นะครับ ก็คือ default ให้แสดง จุดๆๆออกมานะครับ แล้วก็เบรก ลองมาดูการทำงานนะครับ ในส่วนของ switch case นะครับ ที่ต้องมีเบรกนะครับ เพราะว่าถ้าเราเจอเคสที่ตรง edit นะครับ แล้วก็เราไม่เบรกไว้นะครับ ก็จะมีการเรียกรวมนะครับ รวมกับเคสด้านล่างนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เข้าเงื่อนไขที่ผิดพลาดได้นะครับ สังเกตว่าจะทำงานได้เหมือนกันนะครับ แต่การตรวจสอบนั้นนะครับ ก็จะเขียนตรวจสอบ action เพียงครั้งเดียวครับ ในส่วนของ switch นะครับ ที่เหลือก็เขียนกรณีนะครับ ที่ต้องการดักไว้นะครับ ว่าให้ทำอะไรบ้างเราจะมาลองดูกรณีที่เราไม่ได้ใส่เบรกให้นะครับ เช่นค่าสุดท้ายนะครับ กรณีที่เราไม่ได้ใส่เบรกนะครับ แล้วก็เข้าเคส delete data นะครับ สังเกตว่าจุดจะเกินมานะครับ ที่จุดเกินมาก็เพราะว่าไม่มีการเบรกไว้นะครับ ก็เข้าเคสอื่นๆอีกนะครับ คือ default ก็มีการแสดงค่าเพิ่ม กรณีถ้าเราเอาเบรกออกจากตรง edit บ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูผลลัพธ์กัน edit ก็จะทะลุเข้าไปที่เคสของ delete ด้วยนะครับ case edit นะครับ ก็จะทะลุลงมาถึง Function delete แล้วถึงจะ break นะครับ ดังนั้นทุกครั้งที่ใช้ switch เมื่อใส่คำสั่งเคสแล้วหลังจากนั้นก็ต้องมีเบรกนะครับ แต่กรณีที่เราต้องการตรวจสอบหลายเคสนะครับ การใช้สวิตช์นั้นอาจจะดูอ่านค่อนข้างวุ่นวายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมต้องการให้ action save และ action ที่เท่ากับ edit นะครับ เรียก Function save เหมือนกันนะครับ ผมก็สามารถเขียนเครื่องหมาย and เพิ่มเข้าไปได้นะครับ อ๋อ ต้องเป็น or นะครับ ถ้า and คือต้องส่งค่ามาเหมือนกัน อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ ถ้าส่งค่า edit นะครับ ก็จะเป็น save ส่งค่า save ก็จะเป็น save นะครับ เพราะว่าสามารถตรวจสอบได้หลายเงื่อนไขนะครับ ซึ่งกรณีนี้นะครับ switch case ก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ เช่นลบเบรกนะครับ ระหว่าง save กับ edit นะครับ ก็คือ เห็นไหมครับว่าจะขึ้นมาสองครั้งก็คือเข้าสวิตช์เหมือนกันนะครับ กรณี or หรือตรวจสอบสองเงื่อนไขนะครับ ก็ save data edit ก็จะเข้า edit data ตรงนี้ต้องย้ายนะครับ ย้ายมารวมกัน ก็คือถ้า save หรือ edit นะครับ ก็ให้เรียกคำสั่ง save เหมือนกันนะก็จะเป็น save ไม่ว่าจะ edit หรือ save นะครับแต่กรณีหลายเงื่อนไขที่ผมพูดถึงก็คือ เช่น เราอาจจะส่งค่า get เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ get no เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ต้องมีการส่ง no มาด้วยนะครับ ถึงจะเรียก save นะครับ เช่นเรากด save ไม่มีการกำหนด no ไว้นะครับ ผมส่งค่า no เท่ากับศูนย์ ก็จะไม่สามารถเข้าเงื่อนไข save ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ส่งค่า no เท่ากับ หนึ่ง ไปด้วยนะครับ เมื่อส่งค่า no เท่ากับ หนึ่ง ไปด้วย ตรงนี้ถึงจะขึ้น save data นะครับ ถ้ากรณีต้องตรวจสอบที่เป็นจริงหลายเงื่อนไขนะครับ ไม่ใช่เป็นจริงเงื่อนเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งแบบ or นะครับ ตรงนี้ก็ต้องส่วนใหญ่แล้ว ผมจะใช้ if นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ความสะดวก ซึ่งเมื่อเมื่อต้องการให้เป็นจริงหลายเงื่อนไข กรณีของ switch case นั้นค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เราจะมาดูกันต่อเกี่ยวกับการเรียก action นะครับ ถ้ากรณีที่เรามีการสร้าง action เพิ่มนะครับ if else รู้สึกว่าจะเขียนลายยี่สิบห้าผิด Function อ๋อผมเอามาต่อผิดที่ ต้องใส่ตรงนี้ สังเกตว่าผมเพิ่ม action show กับ all ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมจะได้นำ Function ที่ชื่อว่า call user function นะครับ คือเป็นการเรียก Function ที่เราได้เคยประกาศไว้หรือว่าสร้างไว้โดยอัตโนมัตินะครับ เรามาดูกรณีที่เราเขียน if เพื่อเช็ค action นะครับ แล้วก็เรียก Function นะครับ ตอนนี้ผมเขียนไว้แค่ สาม Function ก็คือ save edit แล้วก็ delete แต่ตอนนี้เพิ่มมาอีก สอง action นะครับ show นะครับ action ที่ส่งมาคือ show แต่ว่าไม่มีการเรียก Function ใดๆนะครับ ตรงนี้ ยู อาร์ แอล ผิดนิดหน่อย Save edit แล้วก็ delete ทำงานได้นะครับ แต่เมื่อส่ง action ส่งค่า get action เท่ากับ show ไปนะครับ ก็จะไม่มีการเรียก Function ใดๆมาทำงานเลยนะครับ ถ้าเราต้องการให้ทำงานนะครับ เราก็ต้องมาเขียนเช็คเพิ่มนะครับ ถ้า action เท่ากับ show ครับให้เรียก Function show นะครับ ถ้า action เท่ากับ list all ให้เรียก Function list all นะครับ list all data show data นะ ลองมาคลิกดูนะครับ ตอนนี้นี่ครับ show data ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ list all นะครับ จะสังเกตว่าถ้ากรณีที่เรามี Function ใหม่นะครับ เพิ่มขึ้นมาเราก็จะต้องมาต่อส่วนของ elif เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เรียกว่าไม่ยืดหยุ่นนะครับ ก็คือต้องเสียเวลาในการมาเพิ่มทุกครั้งนะครับ ในส่วนนี้ ผมจะได้นำการใช้งาน Function call user function เนี่ยนะครับ การใช้งานในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีการ ก็จะต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่า Function เนี่ยที่เราจะเรียกใช้นะครับ มันมีจริงหรือเปล่า เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดนะครับโอเค สังเกตว่าผมจะคอมเมนต์ปิดไปในส่วนของการเช็ค if else action ที่ส่งมาเพื่อเรียก Function ที่ต้องการนะครับ ตรงนี้บันทึกไว้ เราจะเรียก Function นะครับที่ชื่อตรงกับ action ที่เราส่งไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น show นะครับ ส่ง action เท่ากับ show นะครับ เราก็จะมาตรวจสอบว่า Function show มีจริงหรือไม่ ถ้ามีก็ให้เรียก Function show ทำงานเลยนะครับ กรณีที่เราต้องการเพิ่ม Function นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องเขียน elif เพิ่มเข้าไปอีกแล้วนะครับ เพราะว่า ตรงนี้จะครอบคลุมนะครับทั้งหมด Function ทั้งหมดที่เราได้สร้างไว้นะครับ อย่างเช่นผมส่ง action นะครับ เท่ากับ list all สองนะครับ สังเกตว่า จะมีการเรียกอัตโนมัติเลยนะครับ หรือกรณีที่ถ้าหากเรากลัวว่า ผู้ใช้งานจะเกิดการ สุ่มนะครับ สุ่ม Function เราก็อาจจะมีการสร้าง คำนำหน้านะครับ คำนำหน้าชื่อ ของ Function ต่างๆ เราก็จะสามารถที่จะเรียก ชื่อ Function ที่แตกต่างจากค่า action ที่เราส่งมาได้นะครับ เช่น ตัวคำว่า pre นะครับนำหน้า ตัวนี้ลองคลิกไปนะครับ ก็จะไม่เจอ เพราะว่า Function delete นะครับไม่มีไม่มีการเติม คำว่า p นำหน้า save edit delete เนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถเรียกใช้งาน delete ได้นะครับ ก็ ส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้กับการส่งค่าผ่าน Ajax นะครับ ซึ่ง จะสะดวกในกรณีที่เรา ต้องการเพิ่ม Function ใหม่เข้าไปนะครับ ก็ไม่ต้องมาเขียน elif ให้ต่อยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับในส่วนของการใช้งาน if else หรือการตรวจสอบเงื่อนไข